สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน พระองค์นี้ครับพิมพ์ทรงสวยงามครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มาร่วมบรรจุ กลุ่มวัดบางขุนพรหมครับ ซึ่งดูเนื้อหาแล้วเป็นเนื้อหาของวัดระฆัง แล้วก็ พิมพ์ทรงก็เป็นพิมพ์ทรงของวัดระฆัง ด้านหลังครับจะมีรอยตาปั๊มนะครับของวัดบางขุนพรหม ซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้ออกจากกรุวัดบางขุนพรหม ปี 2500 อย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องไปสงสัยเป็นวัดไหนนะครับ เขามีตาปั๊มให้ ของปลอมก็มีนะครับ ตาปั๊มแต่เขาทำกายภาพความเก่าไม่ได้นะครับ ทำได้แค่พิมพ์ส่ง ตาปั๊มก็ ตรงนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ชัดเจนมองเห็น บางองค์นี้เลือนลางแทบไม่เห็นนะครับ ขอบข้างก็มีความสำคัญนะครับ ขอบข้าง ต้องมีความเป็นธรรมชาติและต้อง มีรอย ปีรอยแยก ครับมีหลุม มีความเก่า ตอนนี้เปิดราคานะครับไว้ที่ 50,000 บาท สำหรับใครสนใจที่อยากได้พระสมเด็จ แท้ๆทันสมเด็จโตท่านสร้างจริงๆนะครับ ก็ทักมานะครับ ทักมาสอบถามได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ 50,000 บาทในราคาแบ่งปัน ใครอยากได้พระสมเด็จแท้ๆไว้บูชาขึ้นคอนะครับ มาดูเนื้อหาครับ เนื้อหาเขาจะมีแคลเซียมขึ้นเนี่ยครับขาวๆนี่ แคลเซียมนี้ ของปลอมหรือว่าพระใหม่ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ คือมนุษย์ทำไม่ได้ เนี่ยครับขาวๆเนี่ยคือแคลเซียม เม็ดๆนี่คือคราบหนังกระเบนนะครับคราบหนังกระเบน เกิดจากปูนงอกนะครับ มนุษย์ทำให้ปูนงอกไม่ได้นะครับ นี่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็ กาลเวลานะครับ เนื้อหาเขาต้องไม่เรียบตึงครับ ต้องไม่เรียบตึง ถ้าเรียบตึงนี่คือพระใหม่นะครับ เนี่ยครับแคลเซียมขาวๆนี่ เกิดจากธรรมชาติแล้วก็สูตรผสมของพระสมเด็จโตนะครับ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ กายภาพความเก่าก็ทำได้แค่พิมพ์ทรงเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ 50,000 บาท ในราคาแบ่งปันนะครับ สอบถามมาได้ครับ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ